คิดความรู้สึกตอนนั้นไม่ออกครับ แต่ว่า อยากจะบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ จริงๆผมอยากเจอทุกคน อยากมีเวลาได้เจอกันนะครับผม ก็มันอาจจะน้อยไป มันอาจจะเดินทางไกลหรือมันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่แบบเราจะได้เจอกันครับ
หนึ่งนาทีก็ไป
ก็มีพี่คนหนึ่งเขาเขียนว่า เนี่ยต่อให้ถ้าเป็นคนสำคัญต่อให้แบตโทรศัพท์จะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย ยังไงเราก็จะไลน์หาคนคนนั้น แล้วก็
รักเลยค่ะ
ถ้าเหลือเวลาแม้แต่หนึ่งนาทีเนี่ย ถ้าเกิดเป็นคนสำคัญต่อให้เหลือแค่นาทีเดียวได้เจอกันนาทีเดียวก็จะไป
ก็ไป ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ที่ยอมเสียสละเวลามาเจอกันมาเจอกับพวกเราครับผม
ผมว่าผมรู้แล้วทำไมผมอยากเข้า เจ ซี
ทำไมอ่ะ
เขาเงี้ยไม่เกี่ยวไม่อยากอยากเจอพี่อยากเจอพี่
มิก
ฮะครับ
ก็คำตอบที่คล้องกับสระอิกไง จริงๆพี่คิดออกตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าขอเล่นตัวนิดนึง เป็นแฟนกับพี่นะ